กับสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป่องป่ายสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศนะพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพระ ชาแนลนะครับผม มา มากินอาหารคลีนกันพี่น้องอย่างคืออาหารคลีน สลัดพี่น้อง เพราะว่า มื้อนี้พรพระเฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยพี่น้องมื้อนี้เมื่อยเบิดมื้อพี่น้อง อืมข้าวเช้าได้กินตอนสี่โมงแลงพี่น้อง เนื่องจากอีหยังว่าตีพรพาเฮ็ดงานพรพาตัดผมพี่น้อง ก็ได้อันบ่มีเวลานะคะบ่มีเวลามื้อเช้านี่ก็ได้กาแฟดำแก้วหนึ่งแล้วก็ อ่าที่เป็นกล้วยหอมเนาะกล้วยหอมอ่าหน่วยหนึ่งแล้วก็แตงโมนะฮะแตงโม สองสาม ชิ้นนี่แหละพี่น้องนะฮะ ต่อจากนั้นพรพาก็เฮ็ดผมยาวมาเลยพี่น้องนะฮะหลังจากที่อัน ที่ไล่เนาะที่ไล่อันไล่แรกเนาะที่อันขึ้นไล่เนาะอืมกลับไปตัดผมพี่น้อง ทั้งตัดผมทั้งไล่มื้อนี้นะฮะก็เลยอ่าทิ้งไล่ไว้แล้วก็เจ้าของก็ไปตัดผมกลับมา มาคุยคุยประมาณจักอันห้านาทีนี่ล่ะพี่น้องกันลงเนาะ เออมามาเบิ่งกันพี่น้องว่าอาหารคลีนเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน นี่นี่นี่คืออาหารคลีนนะฮะ นี่พี่น้อง อืม นี่อาหารคลีนของเฮาพี่น้องจ้า นี่แหละคืออาหารคลีนเดี๋ยวกินให้เบิ่งว่ากินจั่งใดนะฮะมันจะมีสลัดมีผักล้วนๆพี่น้องมีผักมีผลไม้พี่น้องแล้วก็น้ำสลัดนะฮะ นี่ นี่พี่พี่จ้า อันนี้สลัด ผักสลัดพี่น้อง มากินนำกัน นี่แหละคืออาหารค่ำพี่น้อง พรพาคือบ่มีโต๊ะเนาะพี่น้องเอ้ย อืม มันเป็นน้ำกันพี่น้อง มีพวกมัน มันเทศมัน มันเทศพี่น้อง มันหวานๆนะอืม อืม อันนี้คือเป็นอันมันแก้วพี่น้องมันแก้วเผา ทีนี้ ทีมีข้าวโพดเนาะ อืม มีแคนตาลูป มีแอปเปิ้ล พี่น้องแล้วก็แครอทหั่นฝอยพี่น้องอันนี้คือแครอทหั่นฝอยนะ สีสวย แครอทหั่นฝอยพี่น้อง มามามากินนำกันนะพี่น้องเนาะ เป็นอาหารที่สะอาดนะครับเป็นอาหารคลีนนะฮะ บะหมี่เนื้อตรงเนื้อสัตว์เจือปนนะฮะ แล้วก็จะมีเม็ดเดือยเม็ดเดือยนั่นพี่น้อง คุ้มนี้ได้พี่น้องนี่บ่แพงพร้อม อืม แล้วก็จะมีมันม่วงพร้อมพี่น้อง อันนี้คือมันม่วง อืมเอามา มันม่วง มามากินน้ำข่อยแล้ว อืม ไม่ได้กินอ่างเลยพี่น้องมากินน้ำข่อย ข่อยสิจ้อยบัตรเนี่ยนะพี่น้อง <laughs> ข่อยสิจ้อยบาทนี่ละ กินอาหารนั่น มีองุ่นพร้อมพี่อ๋อเห็นมีองุ่นเขียวอ่ะแม่ อันนี้สลัดผลไม้เนาะ สลัดผลไม้ อืมข่อยมากที่สุดก็สลัดพี่น้อง ผักสลัดแบบ ผักเขียว อืม แล้วก็แบบว่าอีกพี่น้อง แป๊บนึงเด้อ มาพี่น้องมากินต่อกินต่อหาแนวว่างกับบ่มีดอก มันกินน้ำผัก มันม่วง ว่างเครื่องหมอนอยู่นะพี่น้องอืม อืม สลัด แซ่บๆสดๆ เพิ่งอาบน้ำแล้วพี่น้อง อาบน้ำแล้วอ่ะ <coughs> ทาครีม ทาครีมแล้วก็เลยว่าเอ้า ถ่ายคลิปจากบาทก็น่าเนาะกินสลัดก็น่าเนาะ มามากินนำกันพี่น้อง อันนี้จะเป็นแคนตาลูปพี่น้อง แคนตาลูป อาหารเพื่อสุขภาพพี่น้องมันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะ กินได้ดีพี่น้องอืม มันมีพวกอัน ไม่มีสารพิษมันมีพวกเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์พี่น้องอืม มันเป็นผัก เป็นผักเป็นผลไม้ จังใดก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็ ยุโรปอเมริกาเนาะ นะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆเนาะ ที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจกับช่องพรพระนะครับผมเนาะ วันนี้พรพระครับ เอาสลัดมา ให้ชมนะฮะกินสลัดนะเป็นสลัดนะฮะ อาหารคลีนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่ๆนะ อย่าข้ามโฆษณากันนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่ๆเนาะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะฮะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกับช่องพรพระ โอเคเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะพี่เนาะโอเคบ๊ายบาย สวัสดีครับ